I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only
สวัสดีครับ Happy Sompong รับสร้างโกดังโรงงานและคลังสินค้า มาทางฝั่งลายผลิตของเราครับ เตรียมนำโครงสร้างโกดังครับผม เพื่อที่จะไปส่งครับวันพรุ่งนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูการขึ้นของโครงสร้างโกดังไม่ว่าจะเป็นเสา wide flange ครับ หรือว่าจั่วโครงทัดต่างๆ เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ
Take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f all the doubters, they're just your downers.
เรามาถามโชเฟอร์เราหน่อยครับ ว่าพรุ่งนี้รถออกกี่โมงครับโชเฟอร์ครับ
แปดโมงครับ
แปดโมงล้อหมุนนะครับ วันนี้ขนรอบเดียวหมดไหมครับ หมดนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูการขึ้นของกันครับ ตัวนี้เป็นเสาหน้านะครับ เสาด้านหน้าโกดังครับ
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
หลังจากทีมงานเราขนเสาจั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมาขนแปโอเมก้าต่อครับ นี่เลยครับ เป็นแปผนังและแปหลังคาครับ ความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง มิลครับ
Let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody
มาส่งแล้วครับผม โครงสร้างโกดังของเราครับ
So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing.
เดี๋ยวเราถามโชเฟอร์ของเราหน่อยครับ ของวันนี้มาครบไหมครับ ครับผม โอเค เช้านี้รถขนส่งโครงสร้างโกดังเราก็มาถึงหน้างานบางขุนเทียนแล้วนะครับ กำลังเตรียมตัวเอาของลงกันอยู่
I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
นี่ครับ พอของมาส่งครับ ทีมงานของเราจะตรวจเช็คก่อนครับว่าเสาได้ขนาดตามแบบไหมครับ ตัวนี้จะเป็นชุดจั่วนะครับผม จะทำการวัดระยะครับ ก่อนขึ้นติดตั้ง มาเช็คกับแบบ งานประกอบของเราก็จะผิดพลาดน้อยมากครับ